สวัสดีครับสวัสดีมาร้านยางประจำอีกแล้วนะหมดตังค์อีกแล้ววันนี้ ก็เอายางอะไหล่ของเราที่มีอยู่แล้วหนึ่งเส้นนะครับเอามาเปลี่ยนใส่ให้พี่โป้งแล้วก็เบิกใหม่อีกหนึ่งเส้นนะครับใส่ ยางหน้าให้มันเป็น Bridgestone นะครับ คู่หน้าไปนะเพราะว่าของพี่โป้งยางหลังมันมีปัญหามันแตกมันระเบิดมันร้าวหลายหลายรอบแล้วข้างเนี้ยแล้วข้างนู้นเรายังเอายางอะไหล่หางมาใส่ไปแล้ว ก็เหลือข้างนี้ ก็เลยจะเอายางหน้าที่สภาพมันประมาณสัก 30% นะเอามาใส่ แทน ยางหน้าที่สภาพมันยังไม่30 40 50% นั่นแหละไปใส่แทนเนี่ยฝั่งนี้เราได้ยางใหม่ไปแล้วฝั่งนี้ก็คือยางอะไหล่หางทั้งสองหางนะ ยางอะไหล่จากหางใหม่ นี่สภาพโอ้ 50% นั่นละ เดี๋ยวไปใส่ข้างหลัง แทนนะครับ ก็เบิกกระทะ เขาบอกว่าวงละ 2,000 นี่ โอ้โหหนัก เพราะว่ามันมีตัวแตก ฮะ ไอตัวเนี้ย
บอกไม่มี
ก็อะไรมันจะเสียเบอร์เดียวกันนะมันก็อยู่คนละเบอร์ตัว อ๋อพูดถึงกระทะนะ อันนี้ไม่บางอ่ะ
14ปกติมาตรฐานเลย
เออมาตรฐานแล้ว เจ้าก็ยุไปเลย <laughs> จะยุอ่ะ16มันเป็นยังไง มันหนักมันจะกินน้ำมัน อันนี้วงละ 2,000
อันนี้
แล้วนี่ยางที่เราเบิกใช่ไหม ใช่ไหม แต่เขาบอกยี่ห้ออะไรยี่ห้อ Bridgestone แล้วเบอร์ตรงไหนเบอร์ยางเขาอะ
เบอร์หรือปี
เบอร์ขนาดแผดเวอะไรเขาเนี่ย
อ๋อ
เขาดูตรงไหน
นี่ค่ะ
บินธรรมดาหมดเลย
11R 225
บินธรรมดาหมดแบบ
อันนี้ภาษี
บินเวทเคยออกเวทอยู่ไหมฮะ
ใช่ค่ะนี่
ขับ เอาอันใหม่อยู่ฝั่งคนขับเดียว อันนี้เซ็นจังหวัดก่อน
9,800
9,800ครับ โอยางเพียบนะ
ถ้า156จะถูกกว่า
เว้ย
มาคู่157
อันนี้วัตกรรมใหม่อะไรครับ
คูปองไปแลกน้ำในร้านได้แก้วหนึ่งค่ะ
อ๋อครับครับ
คูปองแรกนะ
นึกว่าวัตกรรมไม่ใช่นี่ยางแท้เนี่ย
อันนี้ยางใหม่ค่ะ
ผมกินน้ำอ่ะ
เอายางใหม่ไว้ขวา ใช่ดิ
ใช่ฝั่งคนขับเห็นไอ้อ้วนมันว่าอย่างนั้นนะรอบแล้วก็เอาไอ้อ้วนมาใส่ ไอ้อ้วนนะรอบแล้วมันมาใส่มันก็บอกว่าให้เอาอันใหม่ใส่ฝั่งคนขับ ไอ้อ้วนคันก่อนนะ ว่าไง
ปีใหม่กว่า
ปีน่าจะใหม่กว่าปีหนึ่งเลย2 ปี
อันนี้มัน 23อันนี้24
ปีต่างกันปีหนึ่ง ฮะ อ่ะพูดได้ข้างขวานะกี้แนะนำมาได้ข้างซ้าย
ทางซ้ายนี่ก็เละซ้ายเลยอยากจะ
ได้มันต่างกันปีเดียวเอง เบอร์เดียวกัน แต่แบบผู้ที่เอาไปไว้ฝั่งคนขับ <laughs> รอบกี่อะไรไหมจะทา
นี่แล้วกระทะอันของพี่ล่ะ
เอาไปถ่วงนะครับ ถ่วงข้างละ350ป่ะหรือว่าคู่ละ ข้างละ ในตัวนี้จะเป็นยางอะไหล่ที่เราถอดมาจากกระทะทำไมต้องเปลี่ยนกระทะเพราะว่ามาของพี่โป้งมัน8รูนะครับของเรามันเป็นกระทะ10รูก็ต้องเปลี่ยนกระทะก็เลยเบิกกระทะใหม่เพราะว่ากระทะ มันแตก กระทะมันแตก หลายใบแล้วเอาไปเปลี่ยน ห้อยไว้มันไม่ได้มีประโยชน์เอามาใส่มีประโยชน์ ยางหน้าไหนๆก็ได้ถอดแล้วถ่วงสัก ครั้งหนึ่งยางหลังไม่ค่อยเท่าไหร่ จ่าย10,000 กว่าบาทเฮ้ยจ่าย100,000 กว่าบาท ไปซื้ออยู่
รถวิ่งรถเจ้าของเองส่วนมากเขาชอบกัน
ถ่วงล้อเอาความ balance นะครับเวลาเราเปลี่ยนกระทะเปลี่ยนยางใหม่ล้อหน้านี่สมควรถ่วงอย่างยิ่งนะครับล้อละ350ก็จะมีเหล็กตัวถ่วง ถ้ารถกระบะก็ถ่วงหน้าหลังอะไรนะครับแต่ว่ารถใหม่ รถเทรลเลอร์เขาก็ถ่วงมาแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นเรามาใส่กันเองก็ส่วนมากก็จะถ่วงกันแค่ล้อหน้านะครับ
กันใช่ไหมพี่
เราเช่าแล้วก็ให้เขาเช่าเราอีกทีนึง เพราะเราเช่าทำสัญญาเราทำสัญญา
ก็เหมือนกันที่ผม
เพราะว่าเดี๋ยวรถมันกลับรถมันหนัก แล้วก็ทำห้องน้ำทำห้องโอ้หมดเยอะ แล้วก็เขาก็มาจอดด้วยอยู่ตอนนี้จอดด้วยอยู่3 คัน เรียบร้อย
นี่กระทะใหม่ยางใหม่มันไม่ค่อยมันค่าไม่ค่อยเป็นเนาะ
อ๋อค่าไม่ค่อยเป็นไรเหรอ
ฮะ
มันไม่ค่อยเป็นไรอ่ะไม่จำเป็นเหรอ
ไม่ถ้าสมมติว่าถ้าอยาก
เฮ้ยเรียนไม่เกิดชอบด้วยยางมาดังก็ต้องมาเหมือนตั้งใจ
ยังเอาละก็ <laughs> กิมมันสนจัด
ที่
เป็นแรมปรับพี่ เอาขึ้นไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปหายางเก่าใส่ อันนี้ก็เรียบร้อย ตะแกน อันนี้ตัวเบิกใหม่ เฮ้ยอันนี้มือสองอันนี้ตัวเบิกใหม่ เฮ้ยพูดผิด ตัวนี้ตัวเบิกใหม่ตัวโน้นตัวเป็นตัวยางอะไรเรานี่เบิกใหม่ ยี่ห้อเดียวกันนะเบอร์เดียวกัน ราคา 9,000 9,600 นะ วันไหนนะ
ที่ใครเห็น สาม แก
ที่
งานประจำถ้างานประจำมา โอแค่เขา น้องมาตูม
ก็จะประมาณนี้นะครับก็คือ เราเอายางตัวที่ ใส่แม่เดิมที่ใช้ไปประมาณสัก 50% ได้นะครับย้ายมาไว้เส้นนี้เพราะว่าเส้นนี้ด้านท้ายทั้งแถวเขาว่าเริ่มโล้นแล้วเริ่มเก่าแล้วนะครับดอกอยู่ประมาณ 30-40% แต่ว่ามันเริ่มมีการแตกปะเปลี่ยนบ่อยระเบิดฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งโน้นก็เอาอะไหล่หางจากทั้งสองหางใหม่ป้ายแดงผมนะคู่หนึ่งก็ใส่ไปฝั่งโน้นนะยางใหม่แล้วนะยางจีนที่แถมมาแล้วก็ฝั่งนี้เราก็ได้โอกาสเอาตรงนี้มาแทนนะครับเพื่อที่เราจะเอา Bridgestone ที่เป็นอะไหล่ตัว ที่ติดกับแม่ของผมที่เขาแถมมาข้างเดียวนะครับเราก็ไปซื้อเพิ่มข้างหนึ่งประมาณนี้เป็นการ save งบนะครับก็แล้วแต่ คน คิดนะครับบางคนเขาบอกซื้อใหม่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราทำอย่างเงี้ยมัน save งบณตอนนี้ได้นะครับแต่สุดท้ายมันก็เท่ากันมันก็ต้องซื้อยางใส่เหมือนกันอันนี้เข้าใจแต่ว่ามัน save งบก่อนนะครับได้เป็นอย่างดีกับ ตอนนี้นะครับกับวันข้างหน้าเราไม่รู้แต่ตอนนี้ก็คือเรา save เราเสียเงินไป 10,000 บาทแต่พอดีกระทะมันแตกวงหนึ่งนะพี่โป้งก็เลย ขอกระทะใบใหม่ผมก็เลยซื้อคู่หนึ่งไปเลยเอ้า ก็เลยเป็นใบละ 2,000 ทั้งหมดเนี่ยหมดไป 15,000 วันนี้หมดไป 15,000 กว่าบาท นะครับยาง 9,000 เอ้ย ยาง9,000กว่าหักกระทะวงละ2,000ก็ค่าติดตั้งอะไรพวกนี้สลับลงสลับยางย้ายกระทงกระทะแล้วพี่โป้งก็เก็บสีดุมนิดนิดหน่อยก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สุริยาก็พามาดูแค่นี้เทคนิคการสลับยางยางหน้าใส่ไปสัก50 60 70%ก็ย้ายมาไว้ด้านท้ายนะครับ แล้วก็ใส่ยางหน้าใหม่ แล้วก็เป็นยางอะไหล่แล้วก็เบิกใหม่เส้นหนึ่ง Bridgestone มันจะต่างปีกันนะต่างกันใหม่กับเก่าประมาณปีหนึ่งอะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
บักคนตัวทั้งอายมันเอาเหล้ายามาเป็นไงมันบอกกับไผใครแน่แต่ไปเลาะหาแดงเราบักคนตัวทั้งอายผู้ใดที่ตาบอดพวงมาเอาก็เป็นที่ข้าเขาเราเซ็นเขาไว้บ่ทันใจ